ศัลยกรรมอยากใช้ความสวยไวห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีแผนจะทำศัลยกรรมเร็วๆนี้นะคะ ขอแนะนำสมุนไพรของทางร้านนะคะ ที่มีทั้งหยุนหนานไป๋เหยากล่องเขียว หยุนหนานไป๋เหยากล่องเขียวนะคะกก็จะทำให้อาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมน้อยลงนั่นเองค่ะหนึ่งกล่องนะคะมีหนึ่งแผงทานได้ประมาณสองวันนิดๆค่ะ ใครมีแผนนะคะขอก็แนะนำสามถึงหกกล่องนะคะ ตัวที่สองนะคะเหล่งเอี๊ยงEXTRAค่ะเหล่งเอี๊ยงนะคะจะทำให้อาการปวดอักเสบ แล้วก็สมานแผลทำให้แผลหายไวค่ะ ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้บัวบกค่ะ บัวบกก็จะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่มีแผนทำศัลยกรรมนะคะ แนะนำให้เผื่อเวลาอย่างน้อย สามถึงหก วันให้ทานทานก่อนผ่า การทานก่อนผ่าจะช่วยทำให้หายไวยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดสินค้าที่ตะกร้าได้เลยค่ะ หรือว่ามีคำถามด้านใดเพิ่มเติมทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ